สวัสดีครับเพื่อนๆชาว YouTube ที่น่ารักทุกๆท่านนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็เป็นคลิปสรุปเลยนะครับของ สูตรปาฏิหาริย์นะครับ สูตรปาฏิหาริย์นะครับของโชคมีมานะครับก็ถือว่าเป็นคลิปสรุปเลยนะครับ สลับล่างนะครับ สลับตัวแรกนะครับ ของสูตรปาฏิหาริย์ในงวดประจำวันที่ สอง เดือน พฤษภาคมนะครับปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับตัวแรกก็คือ สามเจ็ด สามเจ็ด นะครับตัวแรกนะครับ ก็ตรงใจใครหรือเปล่าครับ สามเจ็ด นะครับ สลับตัวต่อมานะครับนั่นก็คือ สี่เจ็ด ครับ สี่เจ็ด หมายเลข สี่เจ็ด นะครับตัวที่สองนะครับ หมายเลขที่สอง สี่เจ็ด ส่วนหมายเลขที่สามนะครับ สี่หก นะครับ สี่หก สี่หก ก็ ไปตรงกับใจใครหรือเปล่าครับ สี่หก นะครับ สลับหมายเลขต่อไปนะครับก็คือ สี่สอง ครับ สี่สอง สำหรับท่านที่ชอบสี่นะครับก็ งวดนี้นะครับมีสองตัวเลขนะครับคือ สี่หนึ่ง และ สี่สอง นะครับ สี่สอง ครับใครมีในใจนะครับ สี่สอง นะครับ ส่วนหมายเลขต่อไปนะครับนั่นก็คือหมายเลข สามศูนย์ หมายเลข สามศูนย์ นะครับ สำหรับตัวนี้ก็ ให้นำกลับด้วยนะครับ สามศูนย์ เป็น ศูนย์สาม ด้วยนะครับกลับด้วยนะครับ สามศูนย์ ศูนย์สาม นะครับกลับด้วยนะครับ หมายเลขต่อไปครับนั่นก็คือหมายเลขหกหกนะครับตัวนี้ กลับด้วยนะครับกลับด้วย <laughs> ใครไม่กลับตับแตกนะครับเหมือนงวดที่ผ่านมานะครับผมบอกหกห้า แต่ออกห้าหกซะงั้นนะครับก็ตับแตกไปตามระเบียบนะครับ หมายเลขต่อไปนะครับนั่นก็คือหมายเลขหกเจ็ดครับหกเจ็ด สำหรับท่านที่ชอบ เจ็ดนะครับก็ ก็จะมีหกเจ็ดนะครับแล้วก็สามเจ็ดนะครับ หมายเลขหกเจ็ดนะครับหมายเลขนี้นะครับ จะออกหมายเลขพี่เลขน้องเหมือนเดิมไหมครับในงวดที่ผ่านมาออกห้าหกในงวดนี้ออกหกเจ็ดหรือไม่อย่างไรนะครับ สำหรับตัวเลขทั้งหมดนะครับก็มีทั้งหมดอยู่เจ็ดชุดนะครับก็มีหมายเลขสามเจ็ด สี่เจ็ด สี่หก สี่สอง หกหก หกเจ็ด แล้วก็สามศูนย์นะครับ หมายเลขสามศูนย์นะครับ สำหรับสามเจ็ดไม่ต้องกลับนะครับ สี่เจ็ด สี่เจ็ดนี่ก็ไม่ต้องกลับนะครับ สำหรับสุดท้ายนี้ก็ ฝากเพื่อนไว้เป็นแนวทางนะครับขอให้เพื่อนๆโชคดีเฮงๆรวยๆนะครับสวัสดีครับ